อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ปาณาติปาตา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัพพังอปะราทัง ขมะทะเม ภันเต อุกาสะทวารัตตเยนะกะตัง สัพพังอปะราทัง ขมะทะเม ภันเต อุกาสะ ขมามิ ภันเต
อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุไนโย ปาหุไนโย ทักขิไนโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตัง โลกัสสาติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตัง ครีเมขลังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุชิตสัพพรัตติง โครัมปนารวกมะขมัทถยักขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวาคิจักกมสนีวสุธารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ อุคิตขะขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ กัตตวานกาถมุทรังอิวคัพพินียา จินจายทุตถวจนังชนะกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิทุกขาหทิฏฐิภุชเคนะสุทัต
ทา
หัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิตถิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาทายโย วาจโนทินะทิเนสรเตมตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัทถวานิโมขังสุขังอธิคเมยนะโรสปัญโย ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะระณังสุขังอะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ
ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสภะคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุรากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปงคะโวกุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตา นะลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเกสุสันทิตา ระตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยสุตกัง อากาเสชะทนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตปิตตาทิสัญชาตา พาหิรัชตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทา สัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุพุตโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธมานุภาวะปาริโต จรามิชินะปัญชเรติ
พระพุทธังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยถาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณกาลบัดนี้ เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ อิมินาสการเรนะ ข้าขอกราบสักการะบูชา อันพระบิดรมารดา ตัวข้าขอน้อมระลึกคุณ ท่านมีเมตตาการุณ อุปการะคุณต่อบุตรธิดา ท่านให้กำเนิดลูกมาทั้งการศึกษาและอบรม ถึงแม้ลำบากขืนขมทุกระทมสักเพียงใดท่านไม่เคยหวั่นไหวต่อสิ่งใดที่ได้เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้ายิ่งกว่าธาราและแผ่นดินข้าขอบูชาเป็นอาจินตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไทยรักษาอันพระบิดรมารดาของข้าเทินอนันตคุณสัมปันนาชเนติชนากาอุโภไมหังมาตาปิตุนังวะปาทาวันทามิสาทรัง กายกัมมังวจีกัมมัง มโนกัมมังโยโทโส อันว่าโทษใดความผิดอันใดที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ดีทั้งต่อหน้าและลับหลังขอให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพี่คุณน้องอโหสิกรรมให้ด้วยอิติปิโสภควาพระอาทิตย์เทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระจันทร์เทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระอังคารเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระพุทธเทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระพระฤหัสเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระศุกร์เทวา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระเสาเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระราหูเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาพระเกศเทวาวิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควาวิชาจรณะสัมปันโน อิติปิโสภควาสุคโต อิติปิโสภควาโลกวิทู อิติปิโสภควาอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ อิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานัง อิติปิโสภควาพุทโธ อิติปิโสภควาภควาติ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อะหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อะหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรูปัชฌายาจาริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุคุรูปัชฌายาจาริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัวบุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุขเจริญ มีสุขภาพแข็งแรง ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ ข้าพเจ้า ขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ และโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ ด้วยเทอญ